ฮัลโหลยูทูบสบายดีทุกคนเมื่อนี้ขอสิพาไปกินเฟอร์เจลาถวยใหญ่สัง่งที่ลองสั่งถวยใหญ่ถวยใหญ่มากินแล้วเบิ่งว่าคนเดียวขอสิก,กินได้หลายสำลีหรือซิเบิร์ตบอไปไปเบิ่งนน้ำกันเนี่ยเนาะนี่ก็คือฮันเจลาเฟอร์ถวยใหญ่สาขาสองแถวมาทางชินเมืองหรือกลสีแหนกไปแดงไปสอนอญน้อยหนึ่ง กามาฮอดแหละเนาะแถวซีแยกไฟแดงจากบ้านอีกอย่างก็ลืมซื้อละแต่มาทางอันนั้นแหละทางสีบุญเพืองมาถงกระคำอ่า,นเ,อา,านเนี่ยเบิร์กเอาไงใหญ่กันดีเนาะกระซามหนึ่งเนาะใไงสัมโกโตค่อยูต้นนิยกแต่ค่อยเบื่อแนวเดียวนี่แหละบรรดามะเขากล้องแหละมันคือโมไงนะมันคือธรรมดาแต่ตัวแท้เป็นกระซามหนึ่ง หามมาคนนึงหากันทั้งห้านะปรุงเข้าไปปรุงเข้าไปไอ้รนปรุงเข้าไปใส่พริกเยอะๆเดียนก็เชยดเดียนก็กินแบบนี้ของฉันเป็นประจํา <c oughs> อีนทร์อิงอางลีนาใส่เครื่องปรุงขาจนเบิดใส่บักเพชรใส่เป็งนัวใส่น้ำตาลจนเบิดเดียนก็กินแบบนี้ของฉันเป็นประจํ เหตดไปนอื่นอ่างลีนามาบัเบิงนำกานาคอยสกินได้ไลส์สำหรับนี้เบิงเอาอนนี้นะความใหญ่เนาะลูกสิน้นกับลูกชินหน่วยบักใหญ่ได้สมหน่วยเนาะบุคือสาคาดมิตเนาะซาขาดมิตรนะเป็นไฮซีหน่วยบุญไดลูกซินใหญ่นะอ่ะยังแปลกปรุงนี่าติดหูด,ดังนี่เซนเฟอกับโอ้ยห้าขวบคนเลยเออเซ็ตออกก็คือจะเครข้าวะเคยหอนเพสสู้อะไรนะน้ำั มา,มาเบิ่งน้ำการโคสกินได้นนหลายสำได้ั <c oughs> ้งเบิดนี่คือสิบโเบิดลนะคอยว่าทั้งเบิดนี่งึเดเนอสามหนึ่งเจ้าก็เบิ่งความใหญ่นะเบิ่งเอาดูนะลูกซีนนะลุกซีนได้สามหน่วยเนาะบุคือสาขาสาขาโนามิตรเพิ่นให้ซีหน่วยหมดเลยคอยจื้อได้แต่ก่อนนั้นก่อนอันันตอนนั้นช่วงโควิดแต่มันก็ยังเงินถ้วยหนึ่งเจ็บเจ็ดสิบกัฟฟันเจ็ดสิบกัฟฟันเลยผมว่าฟีหน่องไอ ออกไปทางเวียดนามบัตรเขาเลยเจ็ดเ็ดก็พันนะนะไม่ใช่กับเตะฟอหางเงีวเบิร์ตหยังก็เด like ็กคำเวียดนามเขาฮะตะกี้เจ็ดสิบไปพันเนาะถวยเงื่อนะถวยหยักนะมาบัตรนี้หูบัเท่าไรตัวาัวแก้วถวยหนึ่งแสนสามสิบห้าพันหรือแสนสี่สิบห้าแล้วก็เจอเท่าไรป้าจะขึ้นเป็นเท่าโตเลยนะขึ้นเป็นทบเลยนะเนาะ สาขาที่หนึ่งพันธุน์ทันยูแถวอ,อําอีสังกอลักษณ์ักอย่างว่าพูดเจอแล้วเนาะไปหากันเอาเองตอนนั้นยังเงินถ้วยหนึ่งเจ็ดสิบกว่าพันนะขอจือได้เจ็ 70, ดสิบพันนี่แหละบันมาได้นี่โอ้ยแสนปลายพี่นอ้องเอ้ยขาเงินมันอ่อนนะขอลองสั่งมากินถ้วยพิเศษถ้วยสามยักแสนสามสิบาหรือแสนสี่สิบานี่แหละ บกวบุจืดนะจ้มันยังสื่อเขื่องสมองสมองสนองสมอง,มองปาซิวสมองปลทูมาเก่งงงงงงงามาเบ่งกากสกินเบิร์ไลมาได้นเนาะ ในที่สุดตรูก็แดกไม้หมดหรืออังอยางไปสิแหละแดกม่ตจลุกซีน,น,นกับซีนอาจจะก็ลมคลิมหนาบายบายทุกคน